สวัสดีครับผมตอนนี้ แอดขิมา โค้งสุดท้ายแล้วขิมาสรุป หวยดังหวยเด็ดเนาะครับท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ขิมาสรุปเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้ว เตรียมปากกาไว้นะครับเด้อ ไว้จะจด เอาตัวตัวเข้ามาเนาะครับเนาะ ก็ตรงกับเลขในใจเฮาก็จังเอา มักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ เขามารับเขามาชมเลยเนาะครับเนาะ เพื่อบ่การเสียเวลา อันนี้ปูปริศนาเนาะครับเนาะปูปริศนา ปูปริศนาก็ได้ แปด ห้าหกเนาะครับเนาะแปดหนึ่งสี่ เลขสองตัวก็หกศูนย์ แปดสอง แปดสามเนาะครับท่านผู้ชม ประกาศเขียนไว้เนาะครับเนาะ มามีตรงกันจากสำนัก มันตรงกับเลขในใจก็จังหาซื้ออะไรเนาะครับเนาะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ อันนี้เลขปูสามแปดเนาะครับเนาะเลขปูสามแปด เลขปูสามแปดบนปูก็ให้หก เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสาม แปดสามเนาะครับเนาะ บนปูให้วิ่งเก้า ล่างปูก็ให้สามหนึ่งสามหกสามศูนย์เนาะครับเนาะ วิ่งหนึ่งเนาะครับเนาะเลขปูสามแปด บาทนี้เลขคู่เก้าเก้าคู่เก้าหางของปูเนาะครับท่านผู้ชม เก้าคู่เก้าหางปูเลยปูสามแปด มีเก้าสี่สามสี่สี่สี่ เก้าห้าสามห้าสี่ห้าหกเก้า สามหก สี่หกเนาะครับท่านผู้ชมนี่ มักกะจังตามเนาะครับบ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะ เลขเก้าคู่ของปูนี่ อันนี้เลขแม่ใบเนาะครับเนาะเลขแม่ใบ อันนี้เลขของแม่ใบแม่ใบเป็นฝันเนาะครับเนาะ ก็ได้หกศูนย์กับสองศูนย์เนาะครับเนาะ เลขแม่ใบ อันนี้เลขปูใช้ว่านนะครับเนาะเลขปูใช้ว่าน เลขปูใช้ว่านปูก็ให้วิ่งหนึ่งกับหาเนาะครับเนาะ แต่ปูก็บ่ได้เขียนมาบอกว่าตัวใดเป็นบนเป็นล่างเนาะครับเนาะ งวดก่อนปูก็เขียนให้อยู่ว่าตัวเป็นบนเป็นล่างบัดวันนี้ก็เขียนให้ ปูก็ให้ ศูนย์ห้าครับหกหนึ่งนี่ตัวเด่นนะครับเนาะ ตัวห้าศูนย์กับสิบหกนี่ตัวรอง เลข เลขปูใส่ใช้บ้าน เลขสามตัวก็มีห้าห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์นาะครับเนาะ ไปต่อนะครับเนาะไปเรื่อยๆ อันนี้เลขของพ่อแดงเนาะครับเนาะเลขของพ่อแดง เลขธูปเพิ่นก็ได้แปดห้าห้าเนาะครับเนาะเลขธูปเพิ่น ว่าเลขธูปพ่อแดงมีแต่ ลดทีละแต้มเนาะครับเนาะเลขธูปเพิ่น อันซุ่มมันเลขอันนี้มันติดมานำซองกาแฟเพิ่นเนาะครับเนาะเลขซุ่มนี่ มาในลังกาแฟเพิ่น มีสอง หกแปด สี่ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดหกแปดศูนย์แปดเนาะครับท่านผู้ชมบน ล่างก็มีหกก็มีเจ็ดหกเจ็ดห้า หกห้าเนาะครับท่านผู้ชม วิ่งเจ็ดกับหกท่านว่า อันนี้เลขของน้ำทิพย์เนาะครับเนาะเลขของน้ำทิพย์ เอามาจากสายแก้วเนาะครับเนาะ ก็มีสามหกเจ็ดเนาะครับเนาะ บนวิ่งสามล่าง วิ่งเก้า จับคู่ก็มีหกสาม หกเจ็ด หกหนึ่งเก้าหนึ่ง สามเก้า เก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ อันแปดหกนี่ตัวรองนะครับเนาะตัวกันกันไว้เนาะครับเนาะ บ่มีอยู่ในคำนวณบ่มีเนาะครับเนาะตัว แปดนี่แปดบ่มีเป็นเลขของหลานบอกกันนะครับเนาะ หลานบอกว่าแปดหก เป็นเลขเด็กน้อยบอกนะครับเนาะ เพราะว่าอยู่ในโครงสร้างมันบ่มีแปด สามหก หกหนึ่ง เก้า สามเก้า หกเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม ตัวเด่นนี่ก็มันสามเก้านาะครับเนาะตัวเด่น สามเก้า อันนี้เลขของเลขสำนักสงฆ์เนาะครับเนาะงวดงวดอันที่เพิ่นให้เจ็ดศูนย์งวดมันเงินเนาะครับเนาะ มันก็ให้สี่สองศูนย์กับสองศูนย์สี่สองเนาะครับเนาะ กับเลขตัว ตัว สามแปดสี่แปดเนี่ยปู่เพิ่นฝันว่า รถไหลเนาะครับเนาะรถปูไหลไปทางหน้าว่าซั่น ทะเบียนรถปูนเป็นสี่ทะเบียนรถปูนเป็นสี่แปดสามแปดเนาะครับเนาะทะเบียน ทะเบียนรถปูนะครับเด้อ ข้างบนนี่อันสี่สองศูนย์เนี่ยจะมันเลขฝันเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไป โค้งสุดท้ายแล้วก็สิไปถามปูใหม่ว่าปูฝันอีกบ่เนาะครับเนาะ ว่าเลขปูสิเปลี่ยนบ่สิฝันอีกบ่ อันนี้เลขย่ายหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเลขย่ายหน่อยงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้อยู่เนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้สี่หมื่นอยู่ เลขย่ายหน่อย จะมีเจ็ด ศูนย์ห้าสองเจ็ดห้าเนาะครับท่านผู้ชมแล้วก็ สองห้า ศูนย์ห้าเจ็ดห้าเนาะครับท่านผู้ชม เลขสามตัวในเลขอัน เอาธูปเสี่ยงทายจุดเนาะครับเนาะก็ได้แปดห้า แปดห้าแปดเนาะครับเนาะ แปดห้าแปดในเลขธูปเนาะครับเนาะ นี่เลขของยายหน่อย อันนี้เลขปูทองคำเนาะครับท่านผู้ชมเลขปูทองคำโทรมาแตะอุดรพุ่นละเนาะครับเนาะ เลขปูทองคำตัวเน้นปูนี่บนนี่ก็ให้ห้าเก้าหนึ่งตัวเน้นเนาะครับเนาะตัวเน้น ตัวเน้นนี่ห้าเก้าหนึ่ง ตัวรองนี่ก็หก สามแปดเนาะครับเนาะ อันนี้เลขสองตัวตัวเน้นนี่ก็แม่น เก้าห้าเนาะครับเนาะเก้าห้านี่ตัวเน้น ตัวรองนี่ก็สี่หนึ่งห้าหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัวเจ็ดสามนี่ก็ตัวเน้นนะ เลขสามตัวก็มี หก เอ้ยโทษครับ ศูนย์หกห้า เอาอันนี้เบอร์โทรตัวครับขอโทษหลายๆ ผู้เขียนเขียนยังไง เบอร์โทรกับผู้เขียน ทวนมาอีกเนาะครับเนาะ ตัวเน้นปูนี่ก็ห้าเก้าหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัวรองนี่ก็หกสามแปด บาดนี้เลขสองตัวก็เก้าห้าตัวเด่นตัวเนี้ยตัวเน้น ตัวรองก็สี่หนึ่งห้าหนึ่งเนาะครับเนาะ กับเจ็ดสามนี่ก็ตัวเน้นนะครับเด้อ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม อันนี้เลข อันนี้เลขปูนเนาะครับเนาะ ผมว่าถ้าหัวจักปูข้างแรกเนาะครับเนาะว่าเลขมันสิเข้าบ่เข้าก็บ่รู้นะครับเด้อพิจารณาเบิ่ง มักกะตามบ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะ เพิ่งไปเห็นปูข้างแรกรู้จักปูข้างแรกปูก็ อยู่ทางอุดรหมดแล้วครับปูก็ให้หกหนึ่งแปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะ อยู่อุดรเนาะครับที่พักสงฆ์ที่อุดรนะครับเนาะ ปูในตำนานเนาะครับท่านผู้ชมปูในตำนาน ปูให้สามศูนย์หกเนาะครับเนาะปูให้สามศูนย์หก ปูให้สามศูนย์หกล่างปูก็ให้เจ็ดแปด เก้า แปดเก้าหกเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม ปูในตำนานเนาะครับเนาะ อันนี้เลขพ่อคำศรีเนาะครับ เฮ้ย เลขพ่อคำศรีเนาะครับเนาะ หลักสิบเป็นให้ศูนย์สาม เก้าหาเนาะครับเรียกหลักสิบ บาดนี้ ตัวนี้นี่ เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเพิ่นว่า ตัวนี้ตัวห้า ศูนย์ หนึ่งหกเนาะครับเนาะ ห้าศูนย์หนึ่งหกเนาะครับเนาะมันว่าเป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเอามาจับใส่กันได้เนาะครับเนาะ เอามาจับใส่กันก็ได้นี่แหละครับ ที่เปลี่ยนนั้น ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าได้เนาะครับโอ้ประมาณครับ ก็เป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็ได้สามศูนย์ศูนย์สามก็ได้จังซี่ครับ เพราะว่ามัน ตัวเด่นเพิ่นให้สาม กับศูนย์เนาะครับเนาะ มาใส่หาสามสามห้าก็ได้ แล้วถ้าท่านผู้ชมมักเนาะครับก็เพิ่นให้จับใส่เอา นะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชม รวยๆเฮงๆนะครับเด้อมื้ออื่นนี่เนาะครับเนาะ โชคหมานสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ